โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการอัปเดตน่าจะทั้งหมดนะครับที่มีการอัปเดตมาแล้วแต่ว่ากิจกรรมที่ยังไม่เข้าเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนต่อของการเดินเรืออ่าซึ่งการเดินเรือเนี่ยนะครับมันมีอัปเดตมาแล้วแหละแต่กิจกรรมจะเริ่มต้นก็น่าจะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตามประกาศของเขานะประมาณนี้ซึ่งในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นแจกโบนัสระยะเวลาเนี่ยสามสิบวันซึ่งเขาจะแจกตัวนี้มานะครับที่มันเป็นรูปลักษณ์ของโคมวิเศษเนี่ยจากตอนแรกมันเป็นโคมธรรมดาจะกลายเป็นหอยใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก skin อ่าของการเดินเรือนะครับแล้วก็ถ้าเรากดรับปุ๊บอ่ะเราก็จะได้ skin พวกนี้มาใช่ไหมอ่าแล้วเราก็เอาไปตกแต่งนะครับสมมติผมอยากเปลี่ยน skin ปืนนะ skin ปืนใช่ไหมนี่อ่าแล้วก็อ่า skin อะไรอีก skin ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวของดวงตาใช่ไหมนะครับดวงตาสีอ่าหมวกใช่ไหมหรือเปล่านี่ ถูกปะอันไหนวะที่เราได้มาเมื่อกี้ เอ่อ อันนี้ปะอ่าไม่แน่ใจลองใส่ดูนะครับอ่ะแล้วก็จะมีอันนี้ปะอ่าที่เป็นตัวของผ้าปิดตาใช่ไหม นี่ครับ อ่า เป็นตัวนี้ปะใช่ไหมโอเคนี่นี่เราสามารถมีผ้าปิดตาได้เนาะแล้วก็ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะหลักๆคือจะมีสามอันนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าในประกาศของ Official เนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นใน ยี่สิบ พฤษภานะประมาณนี้แล้วก็คราวนี้เนี่ยจะมีตัวของแพ็กเกจตรงนี้นะครับที่เป็นแพ็กเกจเติมเงินซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มหรอกนะครับราคาแพงสุดเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย นะครับได้เพชรแดงนะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็สามารถเลือกไอเทมได้อีกสองอย่างอ่าเราอยากเลือกอะไรนะครับเราอยากเลือกอันนี้อยากเลือกอันนี้นะครับหรือว่าอยากเลือกอะไรเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามเราต้องการเลยนั่นเองแต่ส่วนตัวผมมองว่าแพ็คเนี้ยยังไม่คุ้มแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับมันน่าจะมีกิจกรรมที่เป็นเติมเงินสะสมแล้วก็อีเวนต์ใหญ่ๆที่อาจจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาตามตัวของกิจกรรมไอตัวอ่าเดินเรือนี่แหละนะครับเนาะอ่าแล้วก็นอกนั้นเนี่ยไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับกิจกรรมเติมเงินกิจกรรมอีเวนต์ใหม่ก็ยังไม่เข้ามานะครับหลักๆจะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็คราวนี้ระบบใหม่ที่โดนเพิ่มเข้ามาครับจะอยู่ในตัวละครนะแล้วก็ไปที่ skill ครับแล้วก็ไปที่สลับแผนตัวเนี้ยจะเป็นการตั้ง auto skill แล้วอ่ หลายๆคนเนี่ยรอคอยซึ่งผมอ่ะรอคอยมาก สังเกตว่า skill ที่เราใส่ได้เนี่ยจะมี ห้า skill เขาเรียกว่า skill active หรือว่า skill กดใช้ใช่ไหมแต่ว่า skill ของตัวละครเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่ง skill อยู่แล้วรวมกันเป็นหก skill นะครับซึ่งคราวนี้เราสามารถตั้ง auto skill เนี่ยได้ตามที่เราต้องการเลยสมมุติผมอยากเล่นเป็นเซต พี วี พี ใช่ไหมอ่าผมเปลี่ยนเป็นเซต พี วี พี แล้ว แต่คราวนี้นะครับเราไม่อยากให้ร่างแยกของเราออกก่อน อ่ะเราสามารถกดตั้งที่รูปนาฬิกาครับ สังเกตมันมีตั้ง skill อาชีพอ่า skill active ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก skill อาชีพคือ skill ติดตัวเรา เราอยากให้ delay กี่วิก็ตั้งได้ สังเกต ศูนย์จุดห้า ถึง สิบ วินะครับ แล้วแต่เลยเราอยากเริ่มต้นมาเราอยากให้มันใช้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวร่างแยกของผมอ่ะสังเกตว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยอ่า skill นี้เป็น Active หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมผมจะตั้งให้ skill Active สี่เนี่ยนะไม่มี delay คือใช้ก่อนเลยอ่าใช้ก่อนเลยใช่ไหมนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ skill ตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวของอ่าสร้าง damage เพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็ไอเนี้ยนะครับผมอยากให้ตัวนี้นะครับมันใช้ประมาณ สี่ จุดแบบว่าประมาณอ่าเริ่มต้นมาใช้เลยนะครับอ่าเริ่มต้นมาใช้เลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ skill set พี วี พี ของเราตัวนี้ใช่ไหม เอ่อเราอยากให้ skill นี้อ่าเริ่มต้นมาใช้เลยเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องไปแตะอะไร แต่ skill เนี้ยมันจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า วิ ผมจะตั้งให้ skill active อ่าที่สองอ่ะนะที่เป็นระเบิดควันเนี่ยนะครับมันใช้ตอน สี่จุดห้า วิ นะประมาณนี้นะสมมุตินะปุ๊บอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill นี้เริ่มต้นมาให้เราใช้เลยก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ร่างแยกอ่ะนะครับร่างแยกให้ใช้ตอนประมาณ สี่จุดห้า วิเหมือนกันก็ได้นะครับสมมุติเรากดตั้งใช้ใช่ไหมปุ๊บนะครับอ่าแล้วคราวนี้ต้องบอกก่อนว่า skill มันอ่ะใช้ได้เฉพาะในโหมด พี วี อี เท่านั้นโหมดธรรมดาไม่สามารถเอ้ยโหมด พี วี พี ไม่สามารถใช้ได้นะเออโหมด พี วี พี ไม่สามารถตั้ง delay ได้เพราะว่ามันกด auto ทันทีนะเดี๋ยวผมลองลงให้ดู เราตั้ง delay แล้วอ่ะมันก็ใช้หมดอยู่ดีปะเห็นไหม อ่าแต่ว่าถ้าเป็นในของจีนน่ะเราสามารถตั้ง delay skill ได้นะ เออนะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าผมไปดูจีนน่ะ เขาก็ใช้ delay skill เหมือนกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันของเซิร์ฟไทยให้จำไว้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับใช้ delay skill ได้แค่ในโหมด พี วี อี หรือว่าลงต่อสู้บอสสู้ dungeon นะครับแล้วก็สู้ monster เท่านั้นนะครับ พี วี พี เนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้แต่ในอนาคตจะใช้ได้เพราะว่าผมไปดูเซิร์ฟจีนมาแล้วใช้ได้อ่ะอย่างเช่นผมตั้ง auto ไปแล้วถูกไหมอ่ะลองดูนะครับว่ามันจะใช้ auto ให้เราไหมอันนี้ตีบอสนะสังเกตครับเห็นไหมใช้สี่ skill skill สอง skill เนี่ยเขาค่อยใช้ตอน สี่จุดห้า วิเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ นี่เนี่ยเราสามารถตั้งได้เลยว่าเฮ้ยเราอยากให้ตั้ง skill อะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้น พี วี พี ไม่สามารถตั้งได้ถึงเราตั้งไปแล้วเราลง พี วี พี พี วี พี มันใช้หมดทีเดียวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเซตเอาไว้เป็นเซตสำหรับการต่อสู้นะ พี วี อี หรือว่าลง dungeon เท่านั้นซึ่งถ้าผมแนะนำนะก็ต้องมี skill ตัวนี้ก่อนอมตะ อมตะเนี่ยเราตั้งให้ใช้เลยอันแรกนะครับอมตะปุ๊บอันแรกเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทุกด่านทุกอะไรก็ตามเนี่ยเราใช้อมตะอยู่แล้วถูกไหมอ่าอมตะสามวิปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยไปใช้ไอตัวร่างแยกเนี่ยสุดท้ายนะ เออนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆดันเนี่ยเราลงร่างแยกไปแล้วร่างแยกตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นเนี่ยถือซะว่าแบบอ่าตัว นี้นะครับอ่ะเราเล่นตัวนี้อยู่ใช่ไหมอ่าสังเกตว่าอันเนี้ย ผมกดให้ใช้เลยถ้าตีมอนนะอ่ะอันที่หนึ่งไม่มี delay ครับอันที่สองเนี่ยนะครับถ้าเราโดน stun นะครับโดนแบบบอสหยุดหรือว่าบอสอะไรเนี่ยให้ตั้งแบบผมเนาะก็คือระเบิดควันเนี่ยให้ตั้ง สี่จุดห้า วิไว้ก่อนอ่าแล้วก็ปลดอาวุธเนี่ยนะครับปลดอาวุธเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ไปเลยก็ได้หรือถ้าเรามีอมตะนะครับให้กด delay เหมือนกันสามวิ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติเราใช้อมตะใช่ไหม อีกฝ่ายไม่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 ติดปลดอาวุธหรืออะไรก็ตามอีกฝ่ายตีเราเราก็ไม่โดน damage อยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นปลดอาวุธอ่ะให้ใช้หลังจากที่อมตะหมดสามวิไปแล้วนะครับประมาณนี้นะอ่าแล้วก็อันนี้อ่าถือว่าเป็นอมตะนะเราไม่มี delay ครับแล้วก็ร่างแยกอ่ะนะครับให้ใช้ สี่จุดห้า วิหรือไม่ก็หลังตัวของอมตะหมดก็คือสามวิแล้วแต่เหมือนกันอ่าแล้วก็ skill อาชีพเนี่ยแล้วแต่ใครจะตั้งเลยนะครับเริ่มต้นมาอะไรยังไงก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะตั้งประมาณนี้ skill ที่สี่ถือว่าเป็นอมตะใช่ไหมอ่าใช้อมตะก่อนถูกไหม ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็อ่าถ้าสมมุติแบบว่าเราไม่ได้แบบโดนตีหรือว่าโดนอะไรอ่ะอย่างเช่น skill หนึ่งเป็นความเร็วใช่ไหมอ่าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไปเจอบอส stun ว่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยก็ตั้งสามวิเหมือนกันอ่าเพราะว่าพอหมดอมตะปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ตีเร็วใช่ไหมอ่าเราก็จะใช้ปลดอาวุธ อ่าต่อจากปลดอาวุธเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยไปใช้แบบว่าพวกสร้าง damage เพิ่มเติมหรือไม่ก็เอาพร้อมกันครับสามวิหมดเลยก็ได้แล้วแต่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของอมตะอันแรกก่อนนอกนั้นก็เป็นปล่อยสามวิยกเว้นเรารู้สึกว่าเออว่ะเราอยากให้ skill นี้ออกหลังหน่อยอาจจะประมาณอ่า สี่จุดห้า วิอะไรเงี้ยอย่างเช่นตัวของระเบิดควันเนี้ยนะเพราะว่าตั้งหมดเวลาของไอตัวเนี้ยนะครับประมาณ สี่จุดห้า วิใช่ไหมถ้าใครเอา item เข้าไปด้วยก็เลยตั้ง สี่จุดห้า วิเข้าไปก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะพอเรากดตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะ delay skill ตามเราบอกเลยอ่ะอย่างเช่นถ้าผมไปลงตัวของบอสนะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองลงให้ดูนะครับ อ่าสมมติผมท้าทายบอสนะ สังเกตว่ามันก็จะใช้ skill ตามที่เราตั้งไว้เลย ตุ่มนะครับ อ่า อันนี้คือผมตายผมลืมเอาอันนี้มาให้นะแป๊บนึงนะเอ่อ แป๊บนึงนะ อ่าอมตะครับ คือผมยังไม่มี skill อมตะนะ ขอขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่มี skill อมตะนะครับ อ่าผมเล่นแบบนี้แหละคอยดูมันก็จะใช้ skill ตามที่เรา auto ไว้นะครับ อ่าใช้ barrier ก่อนใช่ไหมตู้มนะครับ มันก็จะเป็นอมตะอยู่ อ่าแล้วค่อยปลดอาวุธอีกฝ่าย แล้วก็ค่อยเอามาร่างแยกเห็นไหมชนะได้เห็นไหมครับ ปกติเราจะไม่ชนะเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่มี auto skill อะเริ่มต้นมาแม่งสาด skill ตู้มทีเดียวหมดเลย แล้วร่างแยกเราจะตายถูกไหมเมื่อกี้ สังเกตว่าผมอ่ะให้ใช้ร่างแยกตอนสามวิก็คือผมจะกาง barrier ก่อนอ่าเพราะว่าผมถือว่า skill ผมอ่ะไอตัว barrier เนี่ยไอตัว barrier เนี่ยผมนับว่าเป็นอมตะแล้วกันนะครับผมให้ใช้ก่อนเลยถูกไหมนะครับ barrier ผมตั้งให้ใช้ก่อนเลยนะครับนี่ไม่มี delay เลย barrier เพราะว่ามันเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น barrier ใช่ไหมอ่าสมมุติเลือดเราหนึ่งล้านมันก็จะสร้าง barrier มา สามแสน ประมาณนั้นเลือดผมสองล้านมันสร้าง barrier มา หกแสน นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอก barrier เนี่ยก็ถือซะว่าเป็นอมตะแล้วกันเมื่อกี้แล้วเราใส่ตัวนี้เข้าไปอีกครับ คือผมไม่มีอมตะไงผมก็เลยต้องใส่ตัวนี้ก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเป็นอมตะสามวิอ่าเมื่อกี้รอบแรกเราตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้อันนี้ไปอมตะปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็ตั้ง delay อันอื่นเนี่ยให้ประมาณสามวิกับ สี่จุดห้า วิ เหตุผลก็คือถ้าเราเริ่มต้นเราใช้ร่างแยกเข้าไปร่างแยกละลายนะครับร่างแยกคือจะละลายไปเลยเออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ถ้าสมมุติเราไปเจอด่านบอสที่มันยากกว่าเราอะแล้วเราไม่เคยผ่านอะนี่แหละคือข้อดีของมันนะครับก็สามารถกวาดล้างได้เลยเห็นไหมอ่าสบายเลยหวานเจี๊ยบเลยนะครับคราวนี้ผ่านแล้วนะครับเหลือตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ผ่านปัจจุบันผมผ่านนักธนูนักเวทแล้วเหลือแค่นักดาบยังไม่ผ่านนะครับเนาะแล้วก็อ่ะสมมุติผมลงตรงนี้ให้ดูนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว sorry ลองเข้าเล่นดูนะฮะอ่าสังเกตผมสร้าง barrier ปุ๊บเห็นไหมอ่ากับ skill แรกถูกไหมนอกนั้นเนี่ยผมจะปล่อยตอนสามวิแล้วก็อันนี้ สี่จุดห้า วิเห็นไหมเห็นไหม อ่าถ้าเราปล่อยก่อนเลยอ่ะร่างแยกเราตายนะเออเผลอๆบางทีร่างแยกเราตายนะครับถ้าสมมติผมไม่ตั้ง delay skill เลยนะสมมตินะ สมมติผมไม่ตั้ง delay skill เลยเนี่ยบางทีไอตัวของอ่า skill เนี้ยนะครับมันก็จะร่างแยกตายสมมุตินะอ่าเราปิด delay ใหม่หมดเห็นไหมสมมุติเราไม่มีการตั้ง delay เลยนะ มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้ skill auto หมดเลยนะครับหมดเลยนะปรึ๊ดเนี่ยหมดเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมอ่าหมดเลยซึ่งบางทีอ่ะผมมองว่าเอา barrier เอาไว้แทงก่อนช่วงแรกก็ได้เหมือนกันเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นการตั้ง skill เนี่ยก็ต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยแผง skill ที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นยังไงใช่ไหมแล้วก็เราต้องมาดูด้วยครับว่าเออบางทีบอสมันฆ่าเราตายหรือเปล่าถ้าฆ่าเราตายเราก็ค่อยตั้ง delay ตัวของอ่าไอตัวร่างแยกเอาไว้สุดท้ายซึ่งถ้าเป็นจีนนะถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาจะตั้ง ร่างแยกไว้สุดท้ายเลย แล้วอมตะเนี่ยเอาไว้อันแรกเลย แล้วนอกนั้นค่อยไล่ใช้ไปเรื่อยๆนะครับร่างแยกสุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวร่างแยกตายเพราะร่างแยกอิงตามพลังชีวิตเราแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตีแรงกว่าเรา สอง เท่านะ แล้วก็อยู่ได้นานแค่ สิบ วิ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันว่าจะตั้ง delay ประมาณไหน ซึ่งส่วนตัวผมก็จะตั้ง อย่างที่ผมบอกไปตามเมื่อกี้เลยก็คืออ่ะอันนี้ สาม วินะครับ อันนี้ผมตั้งไม่มี delay นะอ่าแล้วก็อันนี้ เอ่อผมตั้งประมาณ สาม วิเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะสามวิเหมือนกันครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็อ่าสามวิเหมือนกัน เพราะว่าบางทีการโดนบอสสกง skill ด้วยใช่ไหมอันนี้เหมือนกัน สาม วินะครับ บางทีเราไปเจอบอสที่แบบว่าอ่าเริ่มต้นมาแม่งใช้ skill ใส่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางทีถ้าเราไปเล่นแบบด่านที่แบบโอเค เริ่มต้นมายังไงเราก็ไม่โดน stun ไม่โดนอะไร เราก็ไม่ต้องตั้ง delay ก็ได้นะอย่างเช่นด่านธรรมดาอย่างเงี้ยไอ้พวกบอสพวกเนี้ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อ่าเนี่ยสังเกตผมสร้าง barrier เห็นไหมนอกนั้นจะใช้ตอน สาม วิอ่าสามวิค่อยใช้นะครับไอ้บอสพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องตั้ง delay เราไปใช้ตั้ง delay ตีบอสยากๆพวกเนี้ย อ่าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเผื่อใครจะตั้งเซตไว้ลงอันอื่นเนี่ยแบบเฮ้ยเราต้องการ heal ด้วยเนี่ยก็เปลี่ยน skill เป็น heal นะอย่างเช่นใช้ barrier หรือว่าใช้อมตะระเบิดใช่ไหมแล้วเราค่อยไปตั้งตัวของ heal ต่อก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอยากตั้งอยากใช้ยังไงแล้วกันเนาะก็หลักๆ คือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ